เอ้ย ทุกคน คลิปเนี้ยแอบมีโมเมนต์อยู่นะ จะว่าไปแอบมีโมเมนต์อยู่ ทุกคนเห็นเสื้อที่พี่คิมใส่วันนี้ไหมครับ ที่พี่คิมใส่ stream นี่เป็นเสื้อตัวโปรดของคอปเตอร์ เสื้อประจำของคอปเตอร์ คือจำได้ว่าวันนั้นผมเหมือนจะใส่ไปทำงานนี่แหละ แล้ววันเนี้ยที่เราเล่นกันอ่ะ คือเหมือนเลิกเร็วแล้วก็กลับมาก็เลยเล่นเกมกัน แล้วเหมือนกับมันจะมีซีนหนึ่งที่พี่คิมต้องเปลี่ยนเป็นชุดนอนอะไรสักอย่าง แล้วเหมือนกับชุดมัน มันไม่ไม่ดีหรือมันไม่พออะไรอย่างเงี้ยผมไซส์มันไม่ได้ ถ้าจำรายละเอียดของเรื่องราวไม่ได้แล้วว่าทำไมพี่คิมถึงเอาได้ใส่เสื้อตัวนี้ แล้วก็พี่คิมก็เลยยืมเสื้อที่ผมใส่ไปวันนั้นนะครับผม แล้วก็พี่คิมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเอาไปซักให้นะครับผม แล้ววันนั้นก็เลยเล่นกัน แล้วก็พี่คิมก็น่าจะใส่ตัวนี้ตอนเล่นเกม ก็คือเสื้อ เอ๊ะ ใช่แหละ แต่ว่าคือเสื้อของผมกับพี่คิมเนี่ย คือเราจะได้อะไรหลาย ๆ อย่างคล้ายๆกัน ไม่ใช่คำว่าคล้ายกัน ใช้คำว่าเหมือนกันบ่อยมาก ได้ได้เหมือนกันแบบบ่อย บ่อยมากๆ